สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แจ็ค ใบหม่อน เผยชื่อจริงน้องคากิ หมอช้างตั้งให้ความหมายดีมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฟนๆต่างติดตามเพียบ อย่างแจ็คแฟนฉัน กับภรรยาสาวใบหม่อนกิติยา และลูกชายอย่างน้องคากิ โดยก่อนหน้านั้นที่ลูกยังไม่เกิดด้านแจ็คได้เผยชื่อเล่นว่าคากิ ต่างก็มีทัวร์คอมเมนต์ที่อยากให้เปลี่ยน และต่างก็บอกว่าชื่อน่ารักแล้ว ล่าสุดแจ็ค ใบหม่อนออกมาเผยให้ทราบถึงชื่อจริงของน้องคากิ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ โดยได้บอกว่าคากิชื่อจริงชื่อกฤตพล หมอช้างตั้งให้ กฤตพลมาจากแม่ชื่อ กิติยา พ่อเฉลิมพล ก็เลยเอามารวมกัน กฤตพล แปลว่า ผู้กล้าหาญเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นชื่อที่ไพเราะ และครอบครัวอบอุ่นสุดเลยจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ